นี่นะก็คือ Sea Life หกนะเป็นอาณาจักรอีกนะครับผมอาณาจักรของ Sea Life เลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหาดแสงจันทร์เลย ใครมีธุระปะปังมาดูคอนเสิร์ตเพราะจัดบ่อยนะ ที่หาดแหลมเจริญก็เป็นหาดเดียวกันกับหาดแสงจันทร์หาดสุชาดานะเออนี่สระว่ายน้ำนะครับผมแล้วก็เดินข้ามไปก็มีคนตกปลา ก็เล่นน้ำทะเลได้อะไรได้นะครับผมก็บ้านหลังนี้เนี่ยจุคนได้เยอะเลยนะเออสำหรับประมาณ สิบห้าสิบหก คนได้เลย ผมนี่บริเวณบ้านหน้าบ้านก็เห็นทะเลกันอย่างนี้เลยนะเอารถเข้ามาจอดตรงนี้ได้ แล้วก็จอดข้างซอย ข้างซอยของบ้านหลังนี้ได้นะครับผมอ่าบ้านหลังนี้พอเข้ามาปุ๊บโอ้โห มีโต๊ะพูลให้เล่นด้วยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้ก็คือห้องนอนจะเป็นแบบนี้นะครับผม อืมก็มีทั้งหมดหกห้องนอนแต่ว่าเราเริ่มเปิดที่ห้าห้องนอนใช่ไหมพี่สร้อย
ใช่ค่ะ
ห้าห้องนอนก็คือนี้ห้องที่หนึ่งนี้ห้องที่สองเนาะแล้วก็ห้องที่สามห้องที่สี่นะครับนี่ห้องที่สาม ห้องที่สามห้องที่สี่แบบนี้เลยนะเออก็คือว่านอนได้นี่ห้องห้องที่สามห้องที่สี่และแล้วห้องที่ห้าอยู่ตรงนี้เออนอนได้ห้องละสี่คนนะครับผม เออ หนึ่งสองสามเนี่ยนอนห้องละสี่คน ได้นะครับผมเออแล้วก็ห้องหนึ่งนอนได้สองคนก็เท่ากับสี่สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนละหกแล้วก็ห้องที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะนอนได้สี่ ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็ห้องห้องที่หนึ่งนี้คือมีห้องน้ำ ในตัวด้วย ซึ่ง connection กับห้อง
ห้องนี้ห้องที่สอง
ห้องที่สองนะครับนี่นี่เป็น connection กันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นครัว นะมีครัวก็ติดทะเลหาดแสงจันทร์ใครมีธุระปะปังก็มาได้นะเพราะคาราโอเกะเราก็มีนะโต๊ะสนุกเราก็มีนะ แล้วก็ติดหาดแล้วก็สระส่วนตัวสระอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าพาเด็กๆมาอะไรก็พอเล่นได้แล้วลมโกรกโอ้นี่เปิดมาลมโกรกเลยอ่าแต่มีแอร์แน่นอนนะครับผมนี่ติดหาดแสงจันทร์แบบนี้เลยนะที่นี่คือ Sea Life หกนะครับแล้วพบกันนะครับผมกับ ออสทาวเวลเลอร์นะครับผมแล้วก็เอ่อยังไงก็สอบถามติดต่อกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอ๊ะติดพี่สร้อยทุกทีเลยอ่ะ